สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดพร้อมเดินออกจากห้องประชุมที่สภาผู้แทนราษฎรหลังจากทราบว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ประกอบมาตรา 101 วงเล็บ 6 หรือไม่กรณีนายพิธามีชื่อถือครองหุ้นสื่อ ITV 42,000 หุ้นรวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ต่อมาสสพรรคก้าวไกลได้รวมตัวกันแถลงคัดค้านมติของกกต.ที่ห้องโถงรัฐสภาโดยนายชัยธวัชตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลงว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ดำเนินการไม่ถูกต้องตามครรลองที่ควรจะเป็นตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนไต่สวนและชี้ขาดการที่กกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 72 ไม่สามารถเทียบเคียงกับการยุบพรรคอนาคตใหม่ เราเห็นว่ากกต.ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบให้ครบถ้วนการที่กกต.เสนอศาลรัฐธรรมนูญอย่างเร่งรีบไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหามาที่นายพิธาและไม่เปิดโอกาสให้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเท่ากับกกต.เลือกปฏิบัติตามระเบียบเพียงบางส่วนและจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบตามที่ตนเองตราไว้อาจเป็นการทำผิดหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 กรณีนี้มีข้อสังเกตได้ว่าทำไมกกต.เร่งรีบดำเนินการในคดีหุ้น ITV อย่างผิดปกติทั้งเรื่องหุ้น ITV มีข้อพิรุธและถกเถียงว่า ITV ยังดำเนินธุรกิจสื่ออยู่หรือไม่จงใจจัดทำรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นและเอกสารงบการเงินไม่ตรงตามข้อเท็จจริงแต่กกต.รีบประชุม3วันทันทีที่ได้รับเรื่อง เพื่อเร่งสรุปให้ได้มีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงว่านายพิธามีความผิดตามที่ยื่นคำร้องจริง พรรคก้าวไกลยืนยันจะเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30และนายพิธายังมีสิทธิ์ 100% ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและผู้ได้รับคะแนนเสียงจากอันดับหนึ่งขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกความชอบธรรมที่สูงสุดคืออำนาจประชาชนพรรคก้าวไกลมีหน้าที่รับผิดชอบต่อเสียงของประชาชนที่มอบให้เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอย่างสุดความสามารถเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการไม่เห็นหัวประชาชนและประชาชนคงจะไม่ยอมอย่างแน่นอน ซึ่งนายพิธาได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้ตอนหนึ่งซึ่งตอบคำถามนายสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ดำเนินรายการถามถึงการออกไปพบประชาชนถูกมองว่าเป็นการปลุกระดมคนนายพิธาบอกว่าประชาชนตื่นแล้วทำไมต้องไปปลุกระดมอีกเขาตื่นเขาเห็นถึงความหวังเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่รอมานานเขาส่งเสียงมานานแต่มันยังไม่ถึงฝั่งสักทีเขาคิดมาแล้วแต่มันยังไม่ถึงเขาโหวตมาแล้วแต่มันยังไม่ถึงผมจึงมีหน้าที่ลงไปพิทักษ์ปกป้องเสียงที่ประชาชนที่ได้ออกคะแนนไปแล้ว ประชาชนไม่ได้มีหน้าที่ปกป้องผมผมมีหน้าที่ปกป้องประชาชนและคอยอัปเกรด ไปสมุทรปราการทำไมมีปราการก่อนจะมีนายกเยอะจังคุณยายคนหนึ่งบอกว่าทำไมเลือกตั้งแล้วยังต้องมาลุ้นอีกผมยังมีความมั่นใจแต่ประมาทไม่ได้กระพริบตาไม่ได้เลยยังยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในช่วง 24 ชั่วโมงสุดท้าย พรุ่งนี้ก็ใช้เวทีรัฐสภาเป็นเวทีในการพูดคุย นายสรยุทธ์ถามว่าหากไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นฝ่ายค้านได้หรือไม่นายพิธายืนยันว่าเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ตายผมอายุ 42 ปีผมรอได้แต่ 25 ล้านเสียงจาก 8 พรรคการเมืองที่โหวตให้เรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียวสิ่งที่เห็นใน 48 ชั่วโมงที่ผ่านมามีความพยายามตะลุมบอลหนักเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งจากกกต.และสวโดยมีทั้งเรื่องจากการแจกกล้วยการข่มขู่แบล็กเมย์
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ